บ้านเนี่ยภาษาปกาเกอะญอเนาะมันมีคำอยู่สองคำนะครับผมคำแรกเนี่ยใช้คำว่าอีแปลว่าชุมชนแต่ถ้าสโคปลงมาที่บ้านถ้าอีกคำหนึ่งที่เรียกว่าเดอแปลว่าบ้านแปลว่า house มันมีความหมายแปลว่ามดลูกความเป็นบ้านเนี่ยมันเป็นพื้นที่ของการขยายผลการขยายความการขยายเชื้อการขยายพันธุ์มันคือความเป็นมดลูก มันคือพื้นที่แห่งชีวิต ตั้งแต่คนเกิดคนปกาเกอะญอมองว่าธรรมชาติมันมีเจ้าของคนเราก็มีเจ้าของเพราะฉะนั้นอ่ะเวลาเด็กเกิดปุ๊บเนี่ยเราจะต้องมีการแจ้งเกิดครับไปขออนุญาตขอเป็นส่วนหนึ่งของสรรพสิ่งบนโลกนี้เอาสะดือของเด็กที่มันมาจากมดลูกใส่ในกระบอกไม้ไผ่นะครับแล้วไปผูกติดกับต้นไม้เพื่อที่ไปขอเป็นส่วนหนึ่งของกันและกันนะครับผม1คนต่อ1ต้นนะถ้าชุมชนมี100คนก็100ต้นแล้วมันก็กลายเป็นป่า1ผืน คนปกาเกอะญอเวลาตายเนี่ยเขาจะมีพื้นที่อยู่พื้นที่หนึ่งเขาจะเรียกตาสวาโคแปลว่า zero space นะครับเป็นพื้นที่สำหรับคนตายนะครับผมใบไม้ใช้ไม่ได้ครับผมอาหารพืชผักใช้ไม่ได้ครับสัตว์ฆ่าไม่ได้กินไม่ได้นะครับแล้วคนปกาเกอะญอเนี่ยโดยดั้งเดิมแล้วเนี่ยเวลาตายปุ๊บเนี่ยนะครับเขาจะฝังกันนะครับมันก็จะมีพื้นที่ป่าอีกพื้นที่หนึ่งตอนเราเกิดเนี่ยเรามีอยู่1ป่าแล้วใช่ไหมครับตอนเราตายเขาก็สร้างป่าอีก1ป่านะครับผม เพราะฉะนั้นถ้าเราดูเนาะตั้งแต่เกิดแล้วก็ตายเนี่ยทุกอย่างมันสัมพันธ์กับระบบธรรมชาติสัมพันธ์กับป่าสัมพันธ์กับพื้นที่แล้วก็สัมพันธ์กับคน ผมคิดว่าปัจจัยที่ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงหลักๆการเมืองการปกครองหรือว่านโยบายของรัฐชาติ ไม่ว่าจะเป็นระดับโลกระดับภูมิภาคหรือระดับชาติเนี่ยส่งผลต่อการเปลี่ยนแปลงตรงนี้นะครับที่ทั้งที่อยู่ทั้งที่กินสมัยการสร้างรัฐชาติการแบ่งดินแดนการแบ่งพรมแดนดินแดนบางชนเผ่าถูกแบ่งเป็น2ประเทศบางชนเผ่าถูกให้อยู่ในอีกประเทศหนึ่งโดยที่นิเวศวัฒนธรรมโคตรต่างกันเลยอะไรประมาณนี้นะครับผมระบบการศึกษามันเริ่มมีคำว่าโรงขึ้นมาเนาะเริ่มมีโรงเรียนนะครับผมจากที่เราใช้ภาษาของตัวเองเราต้องใช้ภาษาไทยนะครับผมคนที่ทำหน้าที่ในการถ่ายทอดองค์ความรู้เปลี่ยนจากพ่อแม่คนในชุมชนกลายเป็นครูที่มาจากไหนก็ไม่รู้ถูกส่งมาจากส่วนกลางนะครับผม การขับเคลื่อนของเครือข่ายชนเผ่าพื้นเมืองและกลุ่มชาติพันธุ์ในประเทศไทยหรือสภาชนเผ่าพื้นเมืองและกลุ่มชาติพันธุ์ประเทศไทยเราก็ต้องการไปแก้ปัญหาที่ต้นเหตุเหมือนกันนะครับผมเราคิดว่าถ้ามันมีพรบหรือมีกฎหมายที่มันนำมาสู่การคุ้มครองส่งเสริมการดำรงอยู่ของวิถีวัฒนธรรมชาติพันธุ์มันจะไม่นำไปสู่การกลืนกินทางวัฒนธรรม ถึงแม้มันจะมีการกลืนกินแต่ว่ามันจะเกิดการกลืนกินที่มีพลวัตที่ไม่ทำลายอุดมการณ์ที่ไม่ทำลายจิตวิญญาณและคุณค่าของความเป็นชาติพันธุ์นะครับผม บางคนอาจจะเข้าใจว่าเขตวัฒนธรรมพิเศษเราต้องการสิทธิพิเศษที่เหนือคนอื่นไม่ใช่เราต้องการสิทธิตามปกติของเรามีต่างหากแต่ถ้าเราไม่มีกฎหมายตัวเนี้ยมันจะทำให้พื้นที่วัฒนธรรมปกติของเรามันกลายเป็นวัฒนธรรมผิดปกติพอไม่ปกติปุ๊บเนี่ยมันจะต้องมีกฎหมายพิเศษออกมาเพื่อปกป้องนะครับผมแต่มันไม่ใช่สิทธิพิเศษเป็นสิทธิปกติครับผม ตามสิทธิทางวัฒนธรรมที่เราต้องมีนะ ที่ยุโรปนะครับผมเขามีเขตวัฒนธรรมพิเศษของชาวซามินะครับเผ่าซามิเนี่ยเขาเลี้ยงเรนเดียร์ฤดูนี้เขาเลี้ยงที่ประเทศฟินแลนด์ใช่ไหมครับอีกฤดูหนึ่งเขาไปเลี้ยงที่รัสเซียอีกฤดูหนึ่งเขามาที่นอร์เวย์อีกฤดูหนึ่งเขากลับมาที่สวีเดนและซามิเนี่ยเมืองหลวงจะอยู่ที่เมืองยกมกเขามี parliament นะครับผมมีรัฐสภาของตัวเองที่รัฐบาลสวีเดนให้เขาเลือกตั้งกันเองแล้วก็ส่งตัวแทนมาสู่รัฐสภากลางของสวีเดนแล้วเขาเชื่อมกับ4รัฐบาลที่ผมพูดเมื่อกี้นะครับมีรัสเซียมีฟินแลนด์มีนอร์เวย์แล้วก็มีสวีเดนที่เขาสามารถมีพื้นที่เขตวัฒนธรรมพิเศษในการหมุนเวียนการเลี้ยงเรนเดียร์ได้ เวลาเราพูดถึงขอบเขตวัฒนธรรมพิเศษหรือว่าเขตคุ้มครองผมอยากให้นึกถึงพื้นที่อยู่3พื้นที่นะครับพื้นที่ทางกายภาพนะมันต้องมีขอบเขตที่ชัดเจนนะอันที่2นะเป็นพื้นที่ทางจิตวิญญาณนะครับอย่างเช่นพื้นที่ป่าศักดิ์สิทธิ์พื้นที่ป่าอนุรักษ์มันจะต้องได้รับการเคารพคุ้มครองส่วนอันที่3เนี่ยพื้นที่ทางสังคมนะครับผมบทบาทหน้าที่อำนาจในการดูแลใช้ประโยชน์จัดการพื้นที่ทั้งจิตวิญญาณทั้งกายภาพตรงนั้นเราคิดว่าถ้าเป็นอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยมันจะทำให้สังคมและวัฒนธรรมของกลุ่มชาติพันธุ์จะอยู่อย่างมั่นคงชุมชนชาติพันธุ์จะอยู่อย่างมั่นคงเป็นสังคมพหุวัฒนธรรมที่อยู่ร่วมกันอย่างอยู่ร่วมอยู่รอดและมีเกียรติมีศักดิ์ศรีร่วมกันไม่มีใครถูกทิ้งไว้ข้างหลัง